ครับผมสวัสดีครับผมจากร้านปลาไวอะไหล่งานเชื่อมนะครับเครื่องเชื่อมที่เห็นอยู่นี้จะเป็นเครื่องเชื่อม RILON 400 GT นะครับผมจะเป็นเครื่องเชื่อม3เฟสหรือว่าไฟโรงงานนั่นเองนะครับผม
Got เนี่ย
เครื่องเชื่อมตัวนี้จะมีกำลังแอมป์400 แอมป์นะครับผมจะเป็นระบบ IGBT นะครับผม กระแสไฟที่เชื่อมนะครับจะเป็นกระแสไฟ DC นะครับผม เครื่องเชื่อมตัวนี้ออกแบบมาเนี่ย ระบบเนี่ยไม่ วุ่นวาย มากนักนะครับผมคือลูกเล่นไม่ได้เยอะนั่นเองนะครับผม ฟังก์ชันต่างๆของเครื่องตัวนี้นะครับผม ก็จะมีปรับเชื่อม MMA ได้นะครับผมแล้วก็เชื่อมอาร์กอนได้นะครับผมแล้วก็จะมีระบบ
สายแคม
2T และ 4T หรือว่าการเชื่อม auto นั่นเองนะครับผมปรับเป็นเชื่อม auto ได้นะครับในกรณีที่เราเชื่อมอาร์กอนนะครับผม ปุ่มแรกเลย Arc Force นะครับผมอันนี้ใช้ในกรณีของเชื่อม MMA นะครับผม แล้วก็ปุ่ม Up Slope นะครับแล้วก็ Down Slope Up Slope แล้วก็ Down Slope เนี่ย ปรับในโหมด ของการเชื่อมอาร์กอนนะครับผมแล้วก็ ปุ่ม Post Time นะครับผม แล้วก็ปุ่มเร่งแอมป์นะครับ จะมีกำลังถึง 400 แอมป์นะครับผมเครื่องเชื่อมตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเหมาะกับ เพื่อนๆที่จะใช้เชื่อมงานหนักๆนะครับผมแต่ไม่ต้องการฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับผม จะไม่มีระบบเพาไม่มีระบบ AC นะครับผม จึงไม่สามารถเชื่อมอลูมิเนียมได้นะครับผมในเครื่องเชื่อมตัวนี้นะครับผม และเพื่อนๆท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็โทรสอบถามได้นะครับผม ผมยินดีให้ข้อมูลและยินดีบริการครับผมขอบคุณครับ